ประเทศไทยเคยเจอปัญหามามากมาย แต่เราก็ผ่านมันมาได้ เพราะคนไทยไม่เคยทิ้งกัน ช่วยกันนะครับ แล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน
สวัสดีผู้ชมครับเอาละครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้แน่นอนครับเรื่องราวของโควิด -19 ยังอยู่กับเรานะฮะเพราะว่า หลายคนถามมาว่าเอ๊ะทำไมยังต้องนำเสนอแต่เรื่องราวของโควิด -19 ตอนนี้เครียดมากแล้วเสนอกันทุกวี่ทุกวันเลย ต้องบอกงี้ครับว่ามีความจำเป็นจริงๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะได้รู้นะครับว่าอะไรมันเกิดขึ้นบ้างอะไรมันเป็น fake news อะไรคือข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นรายการโหนกระแสก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการนำเสนอเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมของโลกในสังคมของประเทศไทยนะฮะซึ่งเราเองเนี่ยก็ทำเรื่องนี้มาเกือบๆจะ3 เดือนแล้วล่ะฮะตั้งแต่เริ่มที่อู่ฮั่นเลย วันนี้ครับอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดคุยกันนะฮะเรื่องราวของ ทางกรมราชทัณฑ์นะฮะในเรือนจำเองเนี่ยมีข่าวมาว่าโอ้โหนักโทษเนี่ยถึงขั้นที่ต้องขอโทษนะฮะแหกเรือนจำเผาเรือนจำกันเลยเพราะว่ากลัวจะติดโควิด -19 ล่าสุดมีผบ.เรือนจำท่านหนึ่งติดโควิด -19 จะทำยังไงกันต่อไปนะครับรวมถึงมีข่าวล่าสุดออกมาเรื่องราวของโควิด -19 นั้นมันสามารถอยู่บนอากาศได้3 ชั่วโมงจริงหรือเปล่า วันนี้นะครับพูดคุยเรื่องเหล่านี้กันครับผ่านทางท่านวีรกิจหานปีพันธ์ครับท่านเป็นรองที่การโทษนะฮะรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ปกรัตน์หังสสูตรครับหัวหน้าหน่วยไวรัสวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณมากนะครับที่ทั้งสองท่านเสียสละเวลามาพูดคุยกันนะฮะผมขออนุญาตถามท่านรองก่อนนะฮะในมุมของเรื่องราวของทางราชทัณฑ์ ตอนนี้เรื่องราวของเรือนจำเนี่ยเริ่มมีข่าวหนาหู นะฮะเรื่องของโควิดที่มันเข้าไประบาดในเรือนจำเรื่องนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงครับท่านครับ
ครับ ตอนนี้กรมราชทัณฑ์นะครับก็ได้รับรายงาน ผู้ที่บวกต่อโควิดนะครับเพียง3คนคือทั้ง ในกลุ่มของผู้ต้องขังผู้ถูกคุมประพฤติและรายสุดท้ายเนี่ย เป็นผู้บริหารเรือนจำคือผู้บัญชาการเรือนจำนะครับ
ครับผม
รายแรกนี่ก็เป็นผู้ถูกคุมประพฤติที่เราพบ ที่บริเวณ สถานที่ตรวจพิสูจน์
ครับ
บริเวณเรือนจำคลองเปรมกรุงเทพมหานครซึ่งรายนี้ก็ ถูกส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลภายนอกแล้วนะครับแล้วก็มีมาตรการ
ครับ
ในการที่ป้องกันที่จะ กับทางกรมคุมประพฤติที่จะลด การส่งรายใหม่เข้ามานะครับ
อืม
ส่วนเรื่องที่คนที่2เนี่ย เป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้ต้องขังที่อยู่ที่เรือนจำกลางราชบุรี รายนี้ก็ได้มีการสอบสวนโรคโดย กระทรวงสาธารณสุขทางสำนักงานควบคุมโรคทางสาธารณสุขจังหวัดราชบุรีนะครับ ได้ลงพื้นที่แล้วมีความ โชคดีอย่างยิ่งเลยที่รายนี้บวกเพียงรายเดียว ยังไม่ทันแพร่เชื้อไปให้ผู้ต้องขังข้าราชการ หรือคนใกล้ชิดใดๆในบริเวณนั้นนี่การสอบสวนละเอียดและยืนยันผล เป็นครั้งที่2และปรากฏว่ายังไม่ทันได้แพร่เชื้อจริงๆและรายนี้ก็กำลังจะหายดีและถ้าเชื้อเป็นลบเมื่อไหร่ก็อาจจะกลับเรือนจำ
ครับผม ครับผมขอโทษนะเขาไปติดมาจากที่ไหนอะไรยังไงไทม์ไลน์ก็เป็นยังไงฮะรายนี้เพราะว่าสุดท้ายคือเขาเป็นขอโทษนะฮะเป็นนักโทษอยู่แล้วจะไปติดจากที่ไหนล่ะ
ครับ ตอนนี้กรมราชทัณฑ์นะครับได้มีมาตรการที่ตาม ระยะเวลาไทม์ไลน์ปัจจุบันที่เรามีความเฝ้าระวังต่อโรคนี้มาก
ครับ
ก็คือตั้งแต่การ มีมาตรการงดการเยี่ยมญาตินะครับมาตรการการทำงานอะไรต่างๆแต่ในรายนี้ มันมีเหตุความจำเป็นจริงๆเนื่องจากว่าเป็นรายที่ป่วยเป็นเนื้องอกในช่องปาก และมีนัดกับแพทย์ที่โรงพยาบาลข้างนอกนะครับ
อ๋อ ฮะ
เพื่อที่จะไปเอ็กซเรย์ คอมพิวเตอร์แต่นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่เรากำลังจะสอบสวนโรคอยู่ นะครับ
เดี๋ยวนะท่านรองครับคือขอโทษนะฮะ นักโทษป่วยอยู่ในเรือนจำทางช่องปาก
ครับเป็นเนื้องอกในช่องปาก
ถูกไหมฮะ ออกไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
แห่งหนึ่งของรัฐบาล
แล้วกลับเข้ามาเป็นโควิด
กลับเข้ามายังไม่เป็นทันทีครับเราทางทีมงานเนี่ยสาธารณสุขเนี่ย พบโดยการที่ หลังจากเดินทางไปเมื่อวันที่ 13 มีนาคมเนี่ย
ครับ
นะครับ ได้มีการตรวจพบเมื่อวันที่ 23 มีนาคมเป็นเวลา
ครับ
10 วันเนื่องจากเผอิญมีการมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็ต้องวัดไข้
ครับ ครับ
ปรากฏว่านักโทษรายนี้ผล เห็นว่ามีไข้แล้วตรวจหาไข้หวัดใหญ่ก็ไม่พบอีก
อืม
ก็เลยให้ความสงสัยจะเป็นโควิดไหม ทางหน่วยงานโรงพยาบาลด้านนอกที่มาดูแลก็เลยตรวจปรากฏเป็นโควิดและยืนยันแล้วนะครับ
ครับผมขออนุญาตย้อนกลับมาถามทางอาจารย์ปกรัฐนิดหนึ่ง
ครับ
อาจารย์ครับในฐานะที่เรียกว่าเป็นนักไวรัสวิทยาเนี่ยนะฮะ
ครับ
คือโอกาสสุ่มเสี่ยงมันมีอย่างนั้นเหรอฮะโอเคแบบ นักโทษป่วยเป็นโรคทางช่องปากออกไปรักษากลับเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วเหมือนกับมีอาการเป็นไข้หลังจากนั้น
ครับมีไข้อาการใกล้เคียงกับไข้หวัด
ถูกไหมฮะ อ๋อ แล้วหลังจากนั้นไปตรวจมากลายเป็นโควิด
ก็มีโอกาสได้อยู่แล้วฮะเพราะว่าเวลาออกไปรักษาข้างนอกนะครับที่เขาเป็นเนื้องอกแต่ช่องปากแสดงว่ามันอาจจะมีการ ปนเปื้อนไม่รู้ใครบ้างนะฮะอาจจะเป็นเจ้า หน้าที่ ซึ่งเป็นคนตรวจรักษาหรืออาจจะไปติดสิ่งแวดล้อมอื่นข้างนอกก็ได้ฮะทั้งคู่แต่ที่ผมกังวลมากกว่านะครับก็คือว่าหลังจากคนไข้คนนี้กลับไปสู่
อืม
เรือนจำแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะถูกตรวจว่าเป็นโควิดเนี่ยเขาเจอคนสักกี่คน
อืม
ช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงซึ่งแพร่เชื้อได้อันนั้นก็
ครับ
น่ากังวลพอสมควรฮะ
อืม
ครับ
นั่นคือรายหนึ่งถูกไหมฮะ
1 รายซึ่งถูกค้นพบ
ครับผมอีกรายหนึ่งแล้วฮะ
รายสุดอีกรายหนึ่งล่าสุดเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะฮะเป็นผู้บัญชาการเรือนจำ
ครับ อืม
จังหวัดนครนายกและเผอิญท่านก็เป็นนายแพทย์ด้วยตามข่าวนะครับ
ครับผม อา
นี่ท่านก็มีไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างจะ มีระยะเวลาใหญ่เหมือนกันตั้งแต่ช่วง หลังต้นเดือนเศษๆตั้งแต่ 6 มีนามาเลย
อืม ครับ
นี่ไทม์ไลน์ของท่านเนี่ยเนื่องจากว่าท่านอาจจะมีธุระหลายที่ซึ่งปกติของบุคคลทั่วไปนะครับ จะต้องออกไป พบปะผู้คนอะไรต่างๆซึ่งไทม์ไลน์ตรงนี้
ครับ
ทาง สำนักงานควบคุมโรคเอ่ยสาธารณสุขเอ่ยแล้วท่านก็ย้ายมารักษายังหน่วยงาน ทางด้านนี้โดยตรงที่โรงพยาบาลในเขตกรุงเทพมหานครแล้ว นั่น ก็จะปรากฏ ซึ่งก็จะลงทางหน่วยงานก็จะลงไปสอบสวนทุกคนเลยที่ได้มีสัมผัสใกล้ชิด กับทางผู้บัญชาการท่านนี้นะครับ ซึ่งณวันนี้ก็ได้มีการกัก ข้าราชการไว้ 14 คนที่ใกล้ชิดที่สุด
ครับ ครับ
แล้วก็ดูมีการตรวจสอบหา เชื้อไวรัสโควิดไปด้วยในตัวเลยเพื่อที่จะทราบถึงสถานการณ์ ที่มีการแพร่ระบาดหรือไม่นะครับ
ครับ
แล้วยังขยายต่อไปยังข้าราชการทุกนาย
อืม
ที่อยู่ในนั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้คือ สถานการณ์ยังอยู่ในลักษณะภายนอกอยู่เนื่องจากช่วงจังหวะเวลานั้นเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำ ไม่มีกิจกรรมที่เข้าไปในเรือนจำอย่างเป็นเวลานาน
ครับ
เป็นกิจกรรมทั่วไปที่เกี่ยวกับการประชุมกับข้าราชการซะส่วนใหญ่
อืม
นะครับ
ทีนี้ไอ้ประเด็นถัดมานะครับท่านก็คือกรณีของ คนนักโทษเนี่ยที่อยู่ในเรือนจำเองตอนนี้ท่านมีการคัดกรองยังไงแล้วเราจะแบ่งสรรปันส่วนยังไงหรือมีการตรวจยังไงหรือแม้กระทั่งตอนนี้โอเคไม่มีคนไปเยี่ยมถูกไหมฮะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เอาเชื้อกลับเข้าไปข้างใน
ครับ
ถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยเราคัดกรองกันยังไงครับ
มีมาตรการการคัดกรองนี้นะครับตั้งแต่ช่วงที่มีสถานการณ์เริ่มต้นเลยได้กำหนดมาตรการกรมราชทัณฑ์กองบริการทางการแพทย์ นะครับและทางทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ร่วมและท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์
ครับ
ได้บังคับบัญชาเรื่องนี้โดยท่านเองนะครับ ปรากฏก็คือเราได้มีการคัดกรองก็คือในราย ที่จะเข้ามาในเรือนจำทั้งหมดที่จะเรียกว่าเป็น visitor ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ต้องขังคนภายนอก หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะ มีการแยกไว้เป็นแต่ละห้องเป็นเซลล์คือ14วันอย่างเช่นผู้ต้องขัง
อืม
ก็อยู่14วันแล้วถ้าในห้องนั้นเนี่ยบรรจุ ได้เป็นห้องเซลล์เดี่ยว14วันเนี่ยก็จะครบ14วันนี้ก็จบแต่ถ้าในกรณีที่ห้องนั้นเนี่ย มีการรับรายอื่นเข้าไปที่มาหลังจากวันนั้น
อืม
จะต้องจบสิ้นพร้อมกับรายใหม่14วันหมดคืออยู่จนครบ ถ้าในกรณีที่มีอาการคล้ายหวัดต่างๆเราก็จะมี
ครับผม
การประสานไปยังหน่วยงาน ที่ตรวจสอบเกี่ยวกับตัวไวรัสเนี่ยให้ได้ทราบว่ามีการแพร่เชื้อเข้ามาไหมนะครับ ทั้งยังมีมาตรการในด้านอื่นๆอย่างชัดเจนเช่นการทำความสะอาด ภายในเรือนจำการเว้นระยะห่างอย่างชัดเจนการมีแดนแรกรับแดนแรกรับหมายถึงว่าแดนที่จะรับ
อืม
ผู้ต้องขังที่เข้ามาใหม่จากการตัดสินแล้วก็แยกเป็นเซลล์เดี่ยวเหล่านี้14คนอย่างชัดเจนนะครับ
อือฮึ อืม
มีมาตรการอย่างชัดเจนครับ
ครับผมแล้วกรณีของความแออัดล่ะฮะ
ความแออัดก็เป็นเรื่องซึ่ง เกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลานานนะครับเนื่องจากว่า คดีต่างๆซึ่งมีมาก ความแออัดเหล่านี้สิ่งที่กำลังจะดำเนินการอยู่ก็คือทางท่านรัฐมนตรี กระทรวงยุติธรรมท่าน พระท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ได้ดำเนินการก่อนที่จะมีโควิดระบาด
อืม
คือการทำเตียงนอน2ชั้น ขึ้นก็คือทำให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการเร่งรัดการระบายนักโทษคือการปล่อยตัว
อืม
จากเรื่องของการเจ็บป่วยอายุมากนะครับ แล้วก็ในรายซึ่งมีลักษณะร่างกายซึ่งอาจจะไปกระทำความผิดอีกไม่ได้ซึ่งตอนนี้กรมราชทัณฑ์ ก็พยายามเร่งรัดที่จะระบายผู้ที่มีความเสี่ยงที่ติดคุกอยู่
อือฮึ
แต่ต้องอยู่ในเกณฑ์ของพรบราชทัณฑ์ด้วย ครับ
โอเคครับคือ
ก็คือมาตรการทั้งสองอันเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือญาติพี่น้องของนักโทษทั้งหลายสบายใจ
ญาติพี่น้องของนักโทษทั้งหลายท่านโปรดกรุณาสบายใจได้เลยเนื่องจาก เรือนจำเป็นพื้นที่ปิด
อืม
หากมีคนใดรายหนึ่งรายเดียวเนี่ยเป็นไข้อาการไข้หวัดจะถูกรายงานทันที
อือฮึ
และไม่ได้ตรวจเฉพาะคนนั้นที่เป็นตรวจคนใกล้เคียงหมด
ครับ
ก็คือจะได้มีรายงานขึ้นมาทันทีมีการ แล้วเรามีความร่วมมือที่ดีกับกระทรวงสาธารณสุขมากที่ดูแลอย่างดีครับ
ครับ แล้วอย่าง2คนแรกที่ติดเนี่ยนะฮะที่ว่ามีเป็นโควิด -19 คนหนึ่งที่ออกไป รักษาตัวแล้วกลับมาที่เป็น คนที่อยู่รายล้อมเขาหรือว่าในห้องนอนเขาตอนนี้กักตัวอะไรกันยังไงครับ
คนที่อยู่รายล้อมก็จะกักตัวเหมือนกรณีที่คนเข้ามาใหม่คือก็จะต้องกัก14วัน
กักกันยังไงฮะท่านคือแยกห้องไปเลยหรือ
กักก็คือก็จะ คือเรือนจำ ที่มีสมรรถนะเนี่ยก็จะมีห้องแยกเพียงพออยู่แล้วก็
อืม
จะแยกเลยในพื้นที่และพยายามจะไม่เคลื่อนย้าย ผู้ต้องขังเนี่ยออกไปจากบริเวณอื่น
อือฮึ
ก็คือจะให้อยู่บริเวณนั้นแต่ มีการกั้นเซลล์มีการ ทำนโยบายที่สอดคล้องกับที่พนักท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมไม่ว่าจะเป็นการกั้นแยกห้องแยกเพิ่มซึ่งตอนนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว
ครับครับ
เป็นเซลล์เดียวซึ่งแต่ละที่เนี่ยจะ ขังได้แค่14คน
ครับ
นั่นในปัญหาเหล่านี้คือได้รับการสนใจและแก้ไขคลี่คลาย
อืม
แล้วนะครับ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ให้ความไว้วางใจได้ว่าหนึ่ง คือตราบใดที่ไม่มีผู้นำเชื้อเข้ามาเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเชื้อเกิดขึ้นและเราก็จะลด ขบวนวิธีการหรือความเสี่ยงใดๆที่จะให้ผู้ต้องขังออกไปข้างนอกทั้งสิ้นตอนนี้ยกเว้นเหตุจำเป็นที่สุดจริงๆครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเชื้อโควิด -19 มันอยู่ในอากาศได้ถึง3ชั่วโมงจริงหรือเปล่า รวมถึงนะฮะลุงคนหนึ่ง มากลับมาจากปากีสถานแล้วขึ้นรถไฟไปเสียชีวิตมีการไปไอใส่คนอื่นเขาด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตามเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
บุคลากรทางการแพทย์เสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเรา ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่พวกเราจะปกป้องพวกเขาเหล่านั้น บริจาคกันมาในบัญชีนี้นะคะ ไม่มีเขาไม่มีเรา ขอบคุณค่ะ
เอาละฮะกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับอาจารย์เมื่อกี้เห็นอาจารย์ถามทางท่านรองไปตอนที่พักเบรก
ครับ
อาจารย์อยากจะทราบเรื่องของ การแรกเข้าหรือไงฮะ
คือตอนแรกผมอยากทราบว่าตอนแรกเข้ามาก่อนไปสู่ แบ่งไปสู่แดนต่างๆเนี่ยมีเวลาประมาณเท่าไหร่จะได้รู้ว่าเขาเวลาก่อนเขาเข้าไปเนี่ยเขาสบายดี
อือฮึ
ถ้าเขาสบายดีเข้าไปก็แสดงว่าเขาไม่เอาเชื้อจากภายนอกเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ครับ
ร่วมกับมาตรการของที่ท่านรองอธิบดีบอกเนี่ยก็แปลว่า ในคุกนี่ดูจะปลอดภัยกับโควิดมาก
อือฮึ
พอสมควรนอกแต่ผมไม่ทราบว่ามีคอนแทคอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าคิดตามเนี้ยน่าจะดูปลอดภัยดี
ครับผมก็น่าจะสบายใจไปเปราะหนึ่ง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่า
เป็นไปตามที่ได้เรียนนะครับ
ครับผมนะฮะอ้าวโอเคทีนี้ผมขออนุญาตมาถามทางอาจารย์บ้างนะครับ อาจารย์ฮะก่อนหน้านี้นะครับมันมี Facebook ของทางอาจารย์หมอท่านหนึ่ง
ครับ
นะฮะอาจารย์มนูญนั่นแหละ นะฮะท่านก็ลงมาบอกว่ามันมีกรณีของสหรัฐอเมริกานะครับมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าไปร้องเพลงประสานเสียงในโบสถ์แห่งหนึ่ง
ครับ
มีการจัดแยกให้ห่างกันเมตรถึง2 เมตร ตรวจเช็คทุกคนไม่มีไข้เลยนะฮะ ล้างมือกันอย่างสะอาดปกติไม่มีอะไรร้องเพลงกันไหมเปล่งเสียงร้องเพลงกันไป ปรากฏว่าไปไปมามาฮะ จาก60คนมีคนติดเชื้อโควิด45คนตายไป2
ครับ
อาจารย์แกบอกเลยว่าโอ้โหมันเป็นไปได้เหลือเกินว่าไอ้เจ้าเชื้อโควิด -19 เนี่ย มันอาจจะลอยอยู่ในอากาศได้ถึง3 ชั่วโมง อาจารย์มองไงเรื่องนี้ อาจารย์อย่าหัวเราะนะฮะ
ที่คุณหนุ่มถามที่ผมหัวเราะไม่ใช่อะไรครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นข่าวเมื่อวานนี้เป็นแค่ข่าวนะครับแล้วก็
ครับ
อาจารย์ท่านจับข่าวมาแปลอีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับว่าเป็นนักร้องกลุ่มหนึ่งไปร้องเพลงในสถานที่ปิด
อืม
นะครับร้องเพลงกันโดยระยะห่างมากกว่า2 เมตรถ้าเชื่อตามที่เขาว่ามาเนี่ยนะครับมันก็อาจจะติดด้วยที่อื่นได้เนี่ยฮะมันไม่ได้แค่ละอองฝอยอย่างเดียว
ครับ
เช่นยกตัวอย่างเช่นว่า สตูดิโอหรือว่าที่ซ้อมแห่งนั้นเนี่ยมันมีห้องน้ำหรือเปล่า
อืม
ใช้ห้องน้ำร่วมกันหรือเปล่าผมเชื่อว่าใช้ห้องน้ำร่วมกันแน่นอน
อืม
นะครับก็มีโอกาสที่เขาจะไปสัมผัสลูกบิดอะไรทุกอย่างเนี่ยนะครับ เราก็มาป้ายมือป้ายตาป้ายจมูกแล้วก็ติด
แต่เขาบอกว่ามีการล้างมือทุกอย่างอย่างดี
ใช่ใช่ถึงแม้ว่าอย่างนั้นก็ตามแต่ก็ต้องเราสังเกตตัวเองนะครับว่าเวลาล้างมือเอามือไปจับก๊อกน้ำหรือเปล่ามันเป็นก๊อกแบบที่มีเซ็นเซอร์เอามือยื่นเข้าไป
อ่า
แล้วก็มีน้ำออกมาเอามือยื่นเข้าไปมีสบู่มาหรือเปล่าหรือเราต้องไปเอามือไปกด
อืม ครับ
แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นเขาใช้กระดาษเช็ดมือหรือเปล่าเราจะแห้งหรือว่าเขาใช้ที่เขาเรียก
อืม ครับครับ
air blade ผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกอะไร
อือฮึ
คือเอามือดันลงไปแล้วให้มันไล่น้ำจากมืออันนี้ทำให้เกิดละอองฝอยได้นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งเครื่องเป่าที่เราเคยเห็นตามห้าง
อืม
อันนี้ก็ไม่ควรใช้เพราะมันไม่เกิดละอองฝอยได้เช่นเดียวกัน
อืม
ก่อนหน้าที่เราจะตระหนกเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าเรา หลักฐานในขณะนี้เลยเนี่ยที่คนเป็นแสนเกือบล้านคนแล้วเนี่ย
ครับ
บอกว่ามันเป็น droplet transmission แปลว่ามันเกิดจากหยดน้ำลาย ที่ไอหรือจามออกมาจากจมูกนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปไกลประมาณเนี่ยฮะอาจจะไกลได้กว่า2เมตรนิดหน่อยแต่มันไม่ได้ไกลเยอะนะครับแต่ไม่ใช่มันแขวนลอยในอากาศแบบเดียวกับวัณโรคไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ ครับ
นะครับ
โอ
คือเปรียบเสมือนว่า เราสามารถหายใจเข้าไปได้หรือมาโดนจริงๆมาโดนผิวหน้าเราก็ยังได้ครับ
ทีนี้เท่าที่ผมทราบมานะฮะในการร้องเพลงประสานเสียงในวันนั้นเนี่ย
ครับ
รู้สึกเขาจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
นั่นแหละครับอันนี้คือปัญหาแล้วครับเพราะว่าอาจจะมีคนจามฟึด
อืม
แล้วยิ่งอยู่ในที่ปิด
หรือร้องเพลงแล้วละอองที่เปล่งออกไปมันเหมือนในสนามมวยอย่างที่อาจารย์ก็บอกมาอาจารย์มนูญบอกว่า ร้องเพลงหรือว่าเชียร์มวย นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีละอองออกมาเนี่ย
ครับ
มันอาจจะไปโดนได้แต่ประเด็นมันคืออาจารย์บอกมันอยู่3ชั่วโมง
ไม่มีหลักฐานแบบนั้นครับไม่มีหลักฐานแบบนั้นถ้าเกิด ต้องการจะบอกมันอยู่กี่ชั่วโมงต้องทำหลักฐาน
อ่า
ให้เห็น
มันมีเชื้ออะไรที่มันลอยอยู่ในอากาศไหมฮะ
มีฮะวัณโรคเนี่ยลอยในอากาศ
วัณโรคอยู่ในอากาศ
อีสุกอีใสอย่างเงี้ยครับลอยอยู่ในอากาศได้ถูกต้องครับมันเบา
อยู่ในอากาศมันลอยได้ เมอร์ซา
มือซาก็ยังเหมือนไข้หวัดใหญ่เหมือนกับเนี่ยครับเหมือนกับโคโรนาไวรัสก็คือ
ก็คือมันก็จะตกที่พื้น
ถูกครับถูกครับถูกครับมันเป็นละอองเม็ดที่มีน้ำหนักเหมือนเราปาลูกบอลนะฮะ
ครับ
ในที่สุดแล้วมันจะโค้งลงพื้นถูกไหมครับขึ้นอยู่ว่ามันความ
อืม
ตั้งต้นเนี่ยมันเร็วแรงแค่ไหนมันก็จะไปไกลเท่านั้นแต่โดยทั่วไปมันไม่ควรจะเกิน
ครับ
2.5 เมตรนั้นต้องคนเก่งจริงๆนะมันถึงไอได้ไกลถึง 2.5 เมตร
ทีนี้อ่ะผมขออนุญาตผมขอขึ้นภาพนี้หน่อยนะฮะทางญี่ปุ่นก็ได้มีการทดสอบมาแบบนี้เดี๋ยวลองดู นี่แหละฮะเป็นฝอยละอองจากการทดสอบในการจามจากกล้องที่นี่ขอโทษนะภาพอาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ นี่นะฮะ เสร็จปุ๊บดูนะฮะนี่เขาจามมาแบบนี้จามแบบนี้นี่มันอยู่อย่างนี้นะ นี่นะฮะ อยู่แบบนี้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งแบบนี้วิบวับวิบวับ มา
ครับ
ยังไงล่ะฮะเนี่ยวิบวับแบบนี้มันเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์มันจะพุ่งไปไกลถึงขนาดไหน
อันนี้จาก NHK ใช่ไหมฮะ
ฮะ
อันนี้ NHK ที่เขาลองเนี่ยคือ
ครับ
อันนี้เป็นการศึกษาที่ดีนะครับแต่แม้ว่าจะทำไม่กี่ครั้งนะครับอาจจะต้องดูว่า
ครับ
บางคนนะไอแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับ
อืม
มันอาจจะไอแล้วตกมาเป็นละอองฝอยมันขนาดไม่เท่ากันแน่นอนที่สุดละอองฝอยเล็กๆเนี่ยมันลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่า
ครับ
นะครับนานกว่าเท่าไหร่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นสถานที่ปิดถ้าเราดูหลังๆของ
เนี่ย
การศึกษานี้นะครับจะเห็นว่าถ้าเขาเปิดหน้าต่างเป็นที่เปิดปั๊บ
ครับ
ไอ้ละอองพวกนี้มันหายหมดเลย
อืมคือมันจะพลัดออกไปอย่างเงี้ยเหรอ
นะครับ ถูกฮะมันหายหมดเลย
แต่อย่างเมื่อกี้เขานั่งคุยกันเห็นไหมฮะ
แล้วคุยกันก็มีละอองได้ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าเราควรจะห่างๆกันหน่อย
ครับ
นะครับแล้วเรามีมาสป้องกันไม่งั้นก็โอกาสที่มันจะ
อ๋อ
ที่จะระบาดไม่มีฮะทุกคนต้องใส่มาสแต่เข้าใจแหละครับว่านักร้องเนี่ยมันใส่มาสไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ
อย่างผมเลยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยว่าใส่มาส
อา
นะครับก็คงอาจจะต้องไกลกว่านั้น
ครับ
แล้วก็ practice เรื่อง hygiene ที่ดีกว่านั้นเช่นใช้กระดาษเช็ดมือใช้ที่มือที่เป่ามือ
อืม
ก๊อกก็ต้องเป็นเซ็นเซอร์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับผมโอเคท่านรองครับอย่างเมื่อกี้เราได้เห็นภาพเมื่อกี้ไป เรา มีโอกาสไหมฮะที่จะให้นักโทษ ทั้งชายและหญิงใส่หน้ากากอนามัย
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งทางกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับกรมราชทัณฑ์มีกำลังการผลิต หน้ากากผ้านะครับอาจจะไม่ใช่หน้ากากอนามัยแบบที่เราใช้กัน
ครับครับ
ได้มีมาตรการให้ผู้ต้องขังทุกรายเนี่ยใส่หน้ากากผ้า
อืม
ซึ่งหน้ากากผ้านี้ก็มีกำลังผลิต ที่ในปัจจุบันเนี่ยเพียงพอที่จะ ให้แก่ผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกรายเลยครับไปถึงเจ้าหน้าที่ด้วยและทุกวันนี้ก็ได้ใส่กัน
อ๋อใส่อยู่
ใส่นะครับ
อ๋อโอเค
ใส่นะครับ
คือบางทีเราไม่ได้เข้าไปอยู่ข้างใน
ครับ
เราก็จะไม่รู้แต่ผมพูดไม่ได้มาผมอยากจะเข้าไปอยู่นะฮะ
ครับ
คือผมแค่ <laughs> บอกเฉยๆว่า
ครับ
อย่างนี้ทางท่านรองบอกมาอย่างนี้ผมก็สบายใจว่า
ครับ
นักโทษที่อยู่ข้างในเขาก็ใส่กัน
ถูกครับทุกคนมีความตั้งใจแล้วก็มีความ
อา
มีความที่จะ save ตัวเองทุกคนใส่หน้ากากครับ
ครับผม
ผมถามได้ไหมครับ
ครับเชิญฮะ
ไม่ทราบหน้ากากผ้าที่ท่านเราที่ว่าเนี่ยเป็นหน้ากากผ้าซึ่งทำเองหรือมาจากที่ไหนครับเพราะว่าขนาดผ้าเนี่ยมันมีรูขนาดไม่เท่ากันครับก็เลยเป็นห่วงแค่เป็นห่วงนั้นนะ
ครับ
อา
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้ากากที่เราทำเองนะครับซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นทัณฑสถานหญิงเป็นผู้ผลิต
อืม ครับ
ได้มีการคัดเลือกผ้าที่ว่าเป็นผ้าลินินหรือผ้าที่เป็นลักษณะ มีเส้นใยและรูไฟรูพอต่างๆเนี่ยที่ค่อนข้างละเอียด
ครับ
ครับ
ก็คือตามมาตรการเลยคือผ้าเนี่ยเป็นพิเศษแต่สิ่งที่ คือเป็นตามที่ดีที่สุดที่เราหาอยู่นะครับแต่จะมีปัญหาคือยางยืดตอนนี้กำลังขาดตลาดแต่
อืม ครับ อู้และแพง
อ๋อ
ผ้ายังมี
ด้วยนะฮะ
ยางยืด
คือคนโก่งราคากันเยอะมากยางยืดที่จะมาใช้ทำเนี่ย
ยางยืด ครับผ้าไม่มีปัญหา
อา
ครับยางยืด
ยางยืดนี่หายากและแพงตอนนี้เขา
ครับ
จากราคาประมาณ100กว่าบาทขึ้นไปเป็น600ก็มี
ครับ
ม้วนหนึ่งเนี่ยนะฮะอันนี้น่ากลัวมาก
โอ้
ครับ
อาจารย์ครับเมื่อวานนี้มันมีประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของ ชายคนหนึ่งอายุ50กว่า
ครับ
นะฮะไปเสียชีวิตอยู่บนรถไฟแต่มันมีภาพนี้ออกมาอาจารย์ผมอยากให้อาจารย์เห็นสักนิดหนึ่งอ่ะดูสักหน่อย นี่ เขาเดินกระเพกมาแบบนี้นะฮะแล้วก็ไอใส่แบบนี้ระยะกระชั้นชิด นี่ครับ ไอแบบนี้นะฮะ ใส่ชายคนหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นอ่ะเดี๋ยวเปิดภาพต่อไปนะฮะ เขามายืนพิงแบบนี้แล้วก็เดินไปที่ห้องตั๋วแล้วก็เดินมาสวนระยะกระชั้นชิดแบบนี้มีไอแคกแคกแคก โอกาส ติดมีไหมเพราะชายคนนี้หลังจากวินาทีนี้ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ เสียชีวิต บนรถไฟ นี่ครับ ยังไงฮะ คือกรณีนี้มีโอกาสไหมครับที่ชายคนนั้นจะติดได้
ทั้งสองท่านเนี่ยมีโอกาสติดคนแรกรู้สึกไม่ได้ใส่แมสใช่ไหมครับ
คนแรกที่เป็นชายหนุ่มนั่นใช่ไหมฮะใส่
ฮะ ใส่แมสคนที่สองก็ใส่แมสอีกนะครับ
ครับ ใส่ครับ
ก็โอกาสติดก็ยังมีอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่รู้ว่าแมสเนี่ย แมสไม่ได้กัน 100% นะครับต้องยอมรับว่าแมสไม่ว่าจะดียังไงเนี่ยกันไม่ได้ 100% ต่อให้เป็น N95 เนี่ยก็กันได้ 99% ยังมีอีก 1% ที่กันไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ทั้งสองท่านน่ะก็มีความเสี่ยงทั้งคู่ครับ
โอ้โห แล้วนอกเหนือจากสองคนนี้นะฮะก็มีอีกคนหนึ่งก็คือตัวชายคนนี้เขากลับมาจากปากีสถาน
ครับ
พอลงเครื่องบินมาเนี่ยเขาร้องขอวีลแชร์
ครับ
นะฮะปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่เองก็จัดวีลแชร์ไปให้มีพนักงานเข็นให้ไปรอกระเป๋าอีกครึ่งชั่วโมง
ครับ
แล้วก็หยิบกระเป๋ายกกระเป๋าช่วยประคองขึ้นที่นั่นแล้วก็ขึ้นแท็กซี่
ครับ
ตอนนี้ยังตามหาตัวอยู่ ยังไงฮะ
คนนี้มาจากเป็นนั่งเครื่องบินกลับมาใช่ไหม
นั่งเครื่องบินกลับมาเขานั่งเครื่องบินกลับมาจากปากีสถานนะฮะแล้วก็มีอาการแบบนี้มาเลยตั้งแต่แรกนะฮะวันที่29
จริงๆมันอันตรายตั้งแต่ คน
คนบนเครื่องนะ
บนเครื่องนะครับคนบนเครื่องแล้วคุณหนุ่มนั่งนึกว่า กระเป๋าเดินทางเขาที่เขาแพ็คเองเนี่ยมันก็ปนเปื้อนไปคงปนเปื้อนไปด้วย
ครับ
น้ำมูกน้ำลายของเขานะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยกจากเครื่องขึ้นสายพาน
ครับ อืม
ใน airport ก็อันตรายคนช่วยยกลงก็อันตราย
ครับ
นะครับ ใน
สำลี
รถแท็กซี่ก็อันตรายเพราะว่าเขาคงมือคงไม่ได้เอามากลุ่มไว้อย่างนี้นะครับเขาคงจะวางมือบ้าง
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังครับต้องระวัง
โอเคนะฮะใครที่เห็นชายคนเมื่อกี้นี้นะครับก็รีบไป แจ้งไปหาคุณหมอหรือจะไปแจ้งทางไหนก็ได้สักทางหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเขาประกาศตามหาตัวกันอยู่
อ๋อครับ
นะครับเพื่อที่จะไปคัดกรองนะครับว่าคุณเองเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 มาจากชายคนนี้หรือเปล่า นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดจริงๆนะฮะทางท่านเองยืนยันว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นญาติของผู้ป่วยโทษนะฮะเป็นนักโทษเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ดูแลกันอย่างดี
ดูแลอย่างดีแล้วก็รับทราบเหตุการณ์ตลอดเวลา
แล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์ในแหกคุกอะไรกันอีกแล้วนะ
เหตุการณ์เหตุครบนั้นก็ไม่น่าจะเกิดอันนั้นจะมีเหตุผลอย่างอื่นไปด้วยที่ไม่ใช่เรื่องโควิด
ครับผมเพราะเห็นบอกมีนักโทษคนหนึ่งบอกโอ้มีโควิดเกิดขึ้นนะทุกคนเลยกลัว
อ๋อ
อ๋อ
เลยแหกคุกนี่ไม่ยังไงฮะ
ไม่ยังคือยังไม่ชัดเจนเรื่องนั้นเลยครับ
ครับท่านครับ
ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นสถานการณ์อย่างอื่นที่ผู้ต้องขังรายโทษสูง
โอเค
คิดก่อการครับ
ครับผม ได้ครับผมขอบพระคุณมากครับเวลาหมดจริงๆขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะทางครอบครัวข่าว3เองเนี่ยนะครับก็มี มูลนิธิดีๆนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านนะลองขึ้นเพจมาให้สักนิดนึงนะฮะถ้ามีอยู่เนี่ยนะครับเลขที่บัญชีนะฮะ 014-3-00459-6 นะครับชื่อบัญชีมูลนิธิครอบครัวข่าวนะครับธนาคารกรุงเทพกระแสรายวันสาขาอาคารมารีนนท์ครับ